หน้าร้านนั่งไม่ได้จ้ะป้า
โอ๊ย
ป้า นี่ป้าใส่ขาเทียมเหรอ
ก็ใช่อะสิ
ป้าจ๊ะ ฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอะป้า มา ฉันช่วยนะ
ไม่ต้อง
เฮ้ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรคุณป้า
เออคุณรู้จักคุณป้าคนนี้เหรอคะ
รู้จักสิครับ เพราะคุณป้า เป็นคนไข้ในโรงพยาบาลผม ว่าแต่คุณทำเป็นคุณป้า
ฉันเห็นว่าป้าแกมานั่งรับบริจาคอยู่ที่หน้าร้านฉันนะคะ ฉันก็เลย
ไม่อยากให้ป้ามานั่งรับบริจาคตรงนี้ก็บอกกันดีๆก็ได้
ป้าจ๊ะ ฉันขอโทษนะจ๊ะ พอดีว่าที่หน้าร้านฉันน่ะ ฉันเห็นลูกค้าเดินผ่านไปผ่านมาเยอะจ้ะ ถ้าป้าจะรับบริจาคเนี่ย ป้าช่วยขยับไปจากหน้าร้านฉันนิดนึงได้ไหมจ๊ะ
โธ่ ก็ป้าเห็นว่าหน้าร้านหนูน่ะคนเดินเข้าออกเยอะอะป้าก็เลย
คุณป้าครับ ผมบอกเลยไงครับ ไม่ต้องทำอย่างนี้ก็ได้
ไม่ ป้าตั้งใจแล้วว่าป้าจะทำป้าไม่อยากให้คนอื่นมาเจอจุดจบเหมือนป้ากับลูกชายของป้า
ขอโทษนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับคุณป้าและลูกชายของคุณป้าเหรอคะ
คืองี้ครับ คุณป้ากับลูกชายอ่ะเกิดอุบัติเหตุทางรถยนต์ คุณป้าขาขาดทั้งสองข้าง ส่วนลูกชายแก เสียชีวิต เพราะว่าเข้าห้องผ่าตัดไม่ทัน เนื่องจากไม่มีเงินนะครับ เพราะเหตุเนี้ย คุณป้าแกเลยตั้งปณิธานเอาไว้ ว่าแกจะรับบริจาคเงิน เพื่อเอาไปให้โรงพยาบาล เพราะว่าแก ไม่อยากให้ใครต้องเจอเหตุการณ์เหมือนแกอีกนะครับ
โห คุณป้า น่าสงสารจังค่ะ ฉันเข้าใจแล้ว ถ้าคุณป้ามีศรัทธาแรงกล้าขนาดนี้ ฉันคงขัดป้าไม่ลงค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันอนุญาตให้ป้านั่งรับบริจาคที่หน้าร้านฉัน เป็นกรณีพิเศษกันแล้วกันค่ะ
ขอบใจหนูมากนะจ๊ะขอให้บุญนี้ส่งถึงหนูนะจ๊ะ
โหป้า ตัวเองก็เดินไม่ได้ ยังมีกระจิตกระใจมานั่งรับบริจาคช่วยคนอื่นอีก ฉันละนับถือป้าจริงๆเลย
หนูอยากร่วมบุญกับป้าไหมจ๊ะ เงินทั้งหมดเนี่ยป้าจะเอาไปมอบให้โรงพยาบาลเงินของหนูสามารถช่วยชีวิตคนได้อีกมากเลยไม่ใช่แค่คนคนเดียว
หืม พูดแบบนี้ หนูบริจาคให้เลยจ้ะห้าร้อย
ขอบใจจ้ะขอบใจจริงๆนะ
ไม่ต้องขอบใจหนูหรอกจ้ะป้า ป้ารู้ไหมว่าป้าทำให้หนูรู้สึกศรัทธาในความดีอีกครั้ง
นี่ครับป้า
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
นี่จ้ะ ป้าจ๊ะ วันนี้ฉันว่าง เดี๋ยวฉันพาป้าเอาเงินไปมอบให้ที่โรงพยาบาลนะจ๊ะ
เออไม่ต้องหรอกจ้ะหนู ป้าเกรงใจ
ป้า ไม่ต้องเกรงใจหรอกจ้า ถ้าจะช่วยอ่ะ ก็ไม่ใช่ว่าจะช่วยแค่เรื่องเงินอย่างเดียว ต้องช่วยให้เต็มที่จ้ะ อีกอย่างฉันอยากรู้ด้วยจ้ะว่าป้าเนี่ยเอาเงินไปบริจาคที่โรงพยาบาลไหน ฉันไม่เห็นป้าติดชื่อโรงพยาบาลไว้ที่กล่องบริจาคเลยจ้ะ
เออคือ
คุณป้าครับ พร้อมหรือยังครับ
คุณหมอมาก็ดีแล้วค่ะ วันนี้ฉันขอไปด้วยนะคะ
เออ หมอว่าอย่าดีกว่านะครับเพราะว่าวันนี้ที่โรงพยาบาลน่ะงานยุ่งมากเลยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่กวนคุณหมอแล้วค่ะ ฉันแค่อยากไปเห็นเฉยๆอะค่ะว่าโรงพยาบาลเป็นยังไง
เออหนู นี่อย่าบอกนะ ว่าที่หนูจะตามป้าไปเนี่ยเพราะหนูไม่ไว้ใจป้า ว่าป้าจะเอาเงินไปมอบให้โรงพยาบาลจริงๆ
ป้าจ๊ะ ฉันยังไม่ได้พูดแบบนั้นเลยนะจ๊ะป้า
ไม่ได้พูดแต่ท่าทางสีหน้าหนูอะไม่ไว้ใจป้าเลย
ป้าจ๊ะ ถ้าฉันไม่ไว้ใจป้าเนี่ย ฉันจะเอาเงินแบงค์พันหย่อนใส่ในกล่องบริจาคของป้าทำไมจ๊ะ
แต่หนูทำให้ป้ารู้สึกไม่สบายใจนี่ แค่ป้าเสียขาเสียลูกชายไปก็รู้สึกแย่แล้วมาเปิดรับบริจาคก็ยังโดนคนจับผิดอีกถ้าเป็นหนูอ่ะหนูจะรู้สึกยังไง
อะ โอเคค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้หนูไม่ไปก็ได้ค่ะ จะว่าไปวันนี้มีของมาส่งที่ร้านด้วย ถ้างั้นหนูอยู่ร้านก็ได้ค่ะ
<laughs> ดีเลยครับเห็นไหมครับว่าวันนี้ไม่เหมาะ เอาเป็นว่าถ้าวันไหนที่สะดวกแล้วเนี่ย เดี๋ยวหมอจะพาคุณไปทัวร์ทั่วโรงพยาบาลเลยนะครับ
ค่ะ
เออถ้าอย่างนั้น ผมกับคุณป้าเนี่ย ขอตัวก่อนนะครับ
ค่ะ
ปึ๊บมา double lock
อ่ะอืม
โอ้ย
โอ้ย
อุ้ย
นั่งทั้งวันเมื่อยจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
แม่ ถึงจะเมื่อยแต่ก็คุ้มนะดูดิ ได้เยอะเลยอะ
มันก็คุ้มแหละแต่ก็เกือบโดนจับได้แล้วไหมล่ะ
อืม เราไม่มีทางโดนจับได้หรอกแม่ เพราะเราอะจะอยู่ที่นี่เป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้ เราจะย้ายไปหลอกคนอื่นที่อื่นกัน
ไป
แม่ ใส่ชุดหมอนี่หล่อไหม
รอ
ไปเข้าบ้านดีกว่า
ไป อ
อื
ม
อ่า แม่ กินนี่พุงกลางเลยนะแม่ วันนี้วันสุดท้ายละที่เราจะมาหลอกชาวบ้านแถวนี้
แม่น่ะเบื่อไอ้หน้าร้านสะดวกซื้อเต็มทนแล้ว แม่ว่ารอบหน้าน่ะเราไปหาย่านคนรวยๆอยู่ดีกว่าเผื่อจะได้เงินเยอะดี
อืมแม่ เขาว่ากันว่าไอ้พวกคนรวยอ่ะ มันขี้งกนะขี้เหนียว มันไม่ค่อยเห็นใจคนธรรมดาฐานะอย่างพวกเราหรอก หลอกยากฉันว่านะแม่ไปหลอกไอ้พวกคนจนๆน่ะดีแล้วไอ้พวกเนี้ยมันทำบุญถ้าหวังผลหวังว่าผลบุญนี้ทำให้มันสุขสบายพวกนี้ไม่มีความศรัทธาหลอกง่ายเชื่อฉันดิ
ก็จริงอย่างเอ็งพูดนั่นแหละวะงั้นก็หลอกมันต่อไป
ได้แม่เดี๋ยวนี้กินก่อนนี่ แมวชิมไหม
อืมเอาไปเถอะ
นะ
อร่อยดีว่ะ
เดี๋ยวกลับเราไปกิน นี่ ไปกินสเต็กกินเป็นไหม
อืมเอา
อืม มันเคี้ยวได้เปล่า
ได้
ได้นะ
เออ ฉันนี้แหละทำไมจะเคี้ยวไม่ได้ล่ะ
แต่ที่กิน
เฮ้ย เฮ้ยเงินฉันเฮ้ยเงินฉัน
เฮ้ย แม่คะ ครับแม่แม่โอ๊ย แม่
เงินฉันเฮ้ยเงินฉันเฮ้ย เงินฉัน
แม่ ผมวิ่งไม่ห่วงขาเลย
เงินฉัน
หยุดนะเว้ย แม่ หมดแรงสิหัวขโมย เอาเงินที่ขึ้นมานะเว้ย
ใครกันแน่ ที่เป็นหัวขโมยในคราบนักบุญ เฮ้ย ในซอยนี้ มันไม่มีโรงพยาบาลนี่ แล้วสองคนนั้นไปไหนกันอ่ะ
โอ้ย หืม เมื่อย นั่งทั้งวัน โอ้ย
หืม ไอ้พวกนี้
นี่เธอแอบตามฉันเหรอ
ถ้าฉันไม่แอบตามพวกแกสองคนไป ฉันจะรู้เหรอว่าพวกแกเป็นมิจฉาชีพ พวกเราจับตัวส่งตำรวจ
เฮ้ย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 
เฮ้ยหมานี่
เฮ้ย ปล่อยฉันเถอะนะ นะใจเย็นนะฟังฉันก่อนนะฉันก็แค่ ทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอ่ะ ปล่อยฉันไปนะสงสารฉันเถอะอย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะ สงสารเพื่อนมนุษย์ตาดำๆเถอะนะ
คนที่เขาเอาเงินมาบริจาคให้พวกแกเนี่ยเขาก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเหมือนกันแต่ในขณะที่เขาทำมาหากินเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเขาก็ยังแบ่งเงินมาช่วยเหลือคนอื่นแต่พวกแกแกเนี่ยเอาความใจดีของเขามาเอาเปรียบ ที่อย่างเงี้ยมาเรียกร้องหาความสงสารที่เวลาทำผิดอ่ะทำไมไม่สงสารคนอื่นเขาบ้างฮะ พวกเรา เอาตัวมันสองคนไปส่งตำรวจ
เฮ้ย โอ๊ยไม่ไป
ไม่ไม่นะ
โอ๊ย
ไม่ไม่ไม่
โอ้ ป้าเนี่ย ไอเดียดีนะเนี่ยป้า
เอา มันก็ต้องมีเทคนิคในการตลาดดึงดูดลูกค้าบ้างถือวะ ทอดธรรมดานะโลกมันไม่จำ
โหป้า ไปเอาคำพูดพวกนี้มาจากไหนเนี่ย
ก็เอามาจากหลานสาวป้าสิวะ หลานป้าน่ะมันเรียนบริหารธุรกิจจบแล้วด้วยกำลังจะรับปริญญา
หืมป้า ป้านี่เก่งเนาะ ขายไส้กรอกแดงส่งหลานสาวเรียนจบปริญญาได้อะ
ป้าน่ะอยากให้มันมีชีวิตที่ดีนะ สมัยเนี้ยถ้าไม่มีวุฒิปริญญาน่ะก็หางานยากป้าไม่อยากให้มันลำบากเหมือนป้าหรอก
อืมก็จริงนะป้า ฉันเนี่ยเรียนจบแค่ประถมอะถึงได้เป็นแค่วินมอไซค์นี่ไง
เออและนี่เองจะเอาไส้กรอกกี่บาท
เอาสี่สิบบาทจ้ะป้าแต่ฉันขอติดไว้ก่อนนะ
ไม่ได้ เห็นว่าป้าใจดีหน่อยเนี่ย เนียนกินฟรีตลอดเลยนะ
เออไม่เป็นไร อาร์ตมันเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำก็ต้องจ่ายป้า ป้าก็หาเช้ากินค่ำเหมือนกันอะใจดีได้แต่ก็ต้องไม่ลำบากตัวเองนะป้า
อ่าจ่ายก็ได้ ดุจังเลยนะ
ป้าคะ เดี๋ยวฉันไปมหาลัยก่อนนะคะ มีซ้อมรับปริญญาค่ะ
จ้าไปเถอะลูก
แล้วก็ป้าอย่าหักโหมมากนะ เมื่อวานอ่ะ ฉันเห็นป้าไอทั้งคืนเลย แล้วก็พักผ่อนนอนเยอะๆด้วย ถ้าวันรับปริญญาฉันเนี่ยป้าไม่ไปฉันงอนจริงๆด้วย
จ้า ไม่ต้องห่วงป้าไปอยู่แล้ว
ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
ป้าไส้กรอกฉันน่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะได้ละได้ละ
นี่นะเงินน่ะ ป้า ไหวปะเนี่ยฉันว่าป้าไปหาหมอดีกว่าไหม
เออไม่ต้องห่วงเดี๋ยวป้าไปเอง
คุณป้าเป็นมะเร็งปอดระยะที่หนึ่งนะคะ แต่คุณป้าไม่ต้องกังวลไปนะคะมะเร็งระยะที่หนึ่งเนี่ยยังมีทางรักษาให้หายขาดได้ค่ะ
ค่ารักษามันแพงไหมคะคุณหมอ ป้าเป็นแค่แม่ค้าขายไส้กรอกแดงอะ ไม่มีเงินเก็บถึงขนาดนั้นนะคะ
ค่ารักษามะเร็งอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายสูงอยู่แล้วล่ะค่ะคุณป้าแต่ก็ยังดีกว่าปล่อยให้มันลุกลามจนถึงระยะที่สามระยะที่สี่นะคะ
งั้นป้าขอกลับไปคิดดูก่อนนะคะ
ได้ค่ะยังไงก็อย่าลืมมาตามที่หมอนัดนะคะเราจะได้ดูอาการกันอีกทีนึง
จ้ะ งั้นป้าไปก่อนนะ กี้
ป้า ฉันนึกว่าป้าจะไม่มาซะแล้ว
ไม่มาได้ไง วันนี้วันรับปริญญาของเองทั้งคนที่ป้ามาช้านะป้ามัวทำไอ้นี่อยู่ อ่ะ ไอ้
ป้านี่รู้ใจฉันจริงๆเลย เรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะ
จ้ะจ้ะ
อันนี้ของป้า
มา เอออันนี้ของป้าโอเคโอเค
หนึ่งสองสาม เปลี่ยนท่าหนึ่งสองสามหอมแก้มด้วยหนึ่งสองสาม
อ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
อืม มังกี้เอ็งจะไปไหน
ฉันได้งานทำแล้วฉันกำลังจะย้ายไปอยู่ที่อื่น
จริงเหรอป้าดีใจด้วยนะ แล้วเอ็งได้งานอะไร ทำไมมันปุบปับแบบนี้
ป้าไม่ต้องอยากรู้หรอกป้ารู้แค่ว่าฉันเนี่ยได้งานที่ดีเงินที่ดีก็พอแล้ว
นางกี้เอ็งไม่ต้องออกไปอยู่ที่อื่นไม่ได้เหรอกี้ เอ็งอยู่บ้านเนี้ยไม่ดีกว่าเหรอเอ็งจะได้ไม่ต้องเสียค่าเช่าด้วย
ป้าจะบ้าเหรอ ฉันเรียนจบแล้วกำลังจะมีอนาคตที่ดีจะให้ฉันทนอยู่บ้านเล็กๆกับแม่ค้าขายไส้กรอกเนี่ยนะ
กี้ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ ป้าก็แค่เป็นห่วงเอง
ป้าไม่ต้องห่วงฉันหรอกป้าห่วงตัวเองดีกว่า
กี้ งั้นเอาเงินนี้ไปนะ เพื่อเอาไว้ใช้จ่ายยามฉุกเฉินอะไร
อะไรกันป้าถ้าป้าจะให้ฉันแค่เนี้ยอย่าให้เถอะฉันหาข้างในจะดีกว่า
กี้เองเป็นอะไรไป ปกติเองไม่พูดกับป้าแบบนี้นี่
ใช่เมื่อก่อนเนี่ยฉันต้องพึ่งป้าฉันต้องพึ่งเงินป้าในการเรียนมหาลัยแต่ตอนนี้ฉันเรียนจบแล้วและกำลังมีชีวิตที่ดีฉันได้ดีแล้วมันก็หมดหน้าที่ของป้าแล้ว
กี้
ต่อไปเนี้ยป้าไม่ต้องยุ่งอะไรกับฉันอีก
กี้ ทำไมเองทำแบบนี้
เรียบร้อยนะคะป้า นี่เป็นตารางนัดในการทำรังสีในการรักษานะคะ ทั้งหมด สามสิบห้า ครั้ง ป้ามาตามนัดที่หมอบอกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณหมอ ป้ายังไม่ได้ตัดสินใจที่ป้าจะมารักษาเลยนะคะ เออป้าไม่มีเงินมารักษานะคะคุณหมอ
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงนะคะป้า ทางโรงพยาบาลเนี่ยมีทุนสำรองในการรักษาโดยที่ได้มาจากการบริจาคอยู่แล้วค่ะ คุณป้าไม่ต้องจ่ายอะไรเลยนะคะ คุณป้าแค่มารักษาตรงตามเวลาก็พอค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ไส้กรอกแดงจ้าไส้กรอกแดง
ป้า ฉันซื้อมาฝากอะ
อะไรเหรอ
ยาบำรุงอะจะได้หายเร็ว
โอ้ ขอบใจมากนะอาร์ต ป้าไม่คิดเลยว่าเองจะเป็นห่วงป้าขนาดนี้ ขนาดหลานแท้ๆของป้าน่ะ มันยังไม่ห่วงป้าเท่าเองเลย
ๆเออป้า เดี๋ยวถ้าป้าต้องมารักษาบอกฉันได้นะเดี๋ยวฉันขับรถพาไปอะ
โห จู่ๆทำไมเป็นคนดีขึ้นมาเนี่ย
ฉันแค่สงสารป้าน่ะ เห็นว่าไม่มีคนพาไปอ่ะ เดี๋ยวถ้าป้าต้องรักษาบอกฉันได้นะเดี๋ยวฉันพาไปเองรอบหน้า ฉันไปแล้วป้า
เออ เออเออ
ยินดีด้วยนะคะคุณป้า เซลล์มะเร็งของป้าเนี่ยสลายหมดแล้วค่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณหมอที่ช่วยรักษาป้าจนหาย อาร์ตป้าขอบใจเองมากนะ ที่เองขับรถพาป้ามาโรงพยาบาลทุกครั้งถ้าไม่ได้เองพาป้ามาน่ะป้าคงไม่หายจากโรคมะเร็งนี้หรอก
ป้า คนที่ป้าควรขอบคุณน่ะ ไม่ใช่ฉันหรอกจ้ะ ไหนๆป้าก็จะหายดีแล้วอ่ะ ฉันว่าป้าต้องรู้ความจริงแล้วแหละ
ความจริงอะไรเหรออาร์ต
นู่นไงครับป้า
กี้ เอ็งทำแบบนี้ทำไม เอ็งโกหกป้าทำไม ไหนเอ็งบอกว่าเอ็งได้ดี แล้วทำไมเอ็งมาได้กินข้าวกับน้ำปลาแบบนี้
ป้า ป้าเป็นไงบ้างจ๊ะ ป้าสบายดีไหมจ๊ะ
ป้าสบายดี ป้าหายแล้ว ป้าเพิ่งรู้ความจริง เอ็งรู้ว่าป้าเป็นมะเร็งแล้วทำไมเอ็งไม่บอก
ฉันขอโทษนะป้า แต่ที่ฉันทำไปทั้งหมดอ่ะ ก็เพื่อป้านะ วางไว้ตรงไหนดีนะให้ป้าเห็นชัดๆ ตรงนี้ดีกว่า พี่คะ รับฉันเข้าทำงานเถอะนะคะฉันต้องใช้เงินจริงๆอ่ะ
นี่ก็บอกแล้วไงว่าตำแหน่งที่คุณมาสมัครเนี่ยมันเต็มหมดแล้วพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องหรือไง
พี่คะแล้วพอมีตำแหน่งอื่นให้ฉันทำบ้างไหมคะฉันทำได้หมดเลยนะฉันไม่เกี่ยงขอให้ได้เงินมาก็พอตอนนี้ป้าผู้มีพระคุณกับฉันอะกำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งฉันต้องหาเงินรักษาป้าให้เร็วที่สุดก่อนที่มันจะหนักกว่านี้ คุณเห็นใจฉันเถอะนะคะ
อ่ะอ่ะก็ได้แต่ตำแหน่งที่มันว่างอยู่ตอนเนี้ยก็มีแค่ตำแหน่งแม่บ้านนะคุณจบต้องปริญญาตรีอ่ะคุณโอเคหรือเปล่าล่ะคะ
โอเคค่ะฉันโอเค ขอแค่ได้เงินมาก็พอแล้วค่ะ
ลุกขึ้นได้แล้ว
อาการของป้าฉันเป็นยังไงบ้างคะหมอ
ตอนนี้อาการของคุณป้าคุณนะคะเพิ่งอยู่ในระยะแรกนะคะหมอนัดให้ป้าแกมาตรวจตัวอาการอีกรอบเร็วๆนี้แล้วค่ะ
แล้วระยะแรกนี่มันยังรักษาได้ใช่ไหมคะหมอ
ได้ค่ะเคสของคุณป้าเนี่ยต้องใช้รังสีในการรักษานะคะ
แล้วค่าใช้จ่ายนี้มันประมาณเท่าไหร่เหรอคะหมอ
ค่าใช้จ่ายสำหรับใช้รังสีในการรักษาแบบสามมิติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทค่ะ
งั้นรักษาเลยค่ะคุณหมอ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง ขอแค่คุณหมอเนี่ยรักษาป้าฉันให้หายก็พอ
คุณแน่ใจนะคะ
แน่ใจค่ะ นี่เป็นเงินเดือนก้อนแรกของฉัน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ฉันขอวางมัดจำก่อนนะคะ ในส่วนที่เหลือเนี่ยฉันจะมาทยอยจ่ายให้เร็วที่สุดค่ะ เอ่อคุณหมอคะ แต่ว่าคุณหมออย่าบอกป้าฉันนะคะว่าฉันเป็นคนจ่ายค่ารักษา ไม่งั้นเนี่ยป้าจะไม่ยอมรักษาแน่ๆค่ะ
ได้ค่ะ
เธอจะบ้าเหรอกี้ นี่เธอเพิ่งมาทำงานได้แค่เดือนเดียวเองนะ เธอจะมาขอเบิกเงินล่วงหน้าฉันสิบเดือนเนี่ยนะ
นะคะเจ้านาย ฉันต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่ารักษามะเร็งของป้าฉัน เจ้านายจะทำสัญญาไว้ก็ได้นะคะ
แล้วเธอต้องทำงานให้ฉันฟรีๆสิบเดือนเนี่ยนะ เธอจะอยู่ยังไง จะไหวเหรอกี้
ไหวค่ะ ฉันทนได้ ขอแค่ป้าฉันหายก็พอ
อ่ะอ่ะ ฉันเห็นแก่ความกตัญญูของเธอนะ ฉันจะช่วยเธอ แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะกี้
ค่ะเจ้านาย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะเจ้านาย
เออไม่เป็นไร
ฉันฝากยาบำรุงเนี้ยไปให้ป้าด้วยนะ แล้วแกก็อย่าบอกป้าล่ะว่าฉันเป็นคนฝากมา
กี้ ทำไมแกไม่บอกความจริงกับป้าแกเป็นตรงเลยวะ ไหนจะเรื่องค่ารักษามะเร็งของป้าแกแล้วไหนจะเรื่องงานของแกอีกอะ
แกจะบ้าเหรอ ถ้าเกิดป้ารู้ว่าฉันต้องทำงานเป็นแม่บ้านฟรีๆตั้งสิบเดือนน่ะ แกคิดว่าป้าจะยอมรักษาเหรอ แกทำตามที่ฉันบอกนั่นแหละ แล้วก็พาป้าไปโรงพยาบาลตามที่หมอนัดทุกครั้งด้วยนะ
อืมก็ได้
โถกี้ ที่ผ่านมาป้าเข้าใจผิดมาตลอด ป้าคิดว่าเองทิ้งป้าไป แต่ที่ไหนได้เองทำทั้งหมดน่ะก็เพื่อจะรักษาป้าให้หาย
พอฉันรู้ ว่าถ้าฉันบอกป้าไปตรงๆอ่ะ ป้าจะไม่ยอมรักษา เพราะว่าป้า ไม่อยากให้ฉันลำบากอ่ะ ฉันถึงต้องโกหกป้าว่าฉันไปได้ดีป้าจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงฉันอ่ะ ฉันยอมโดนเข้าใจผิด ถ้าทำให้ป้าหายจากโรคมะเร็งอ่ะ <laughs>
ขอบใจมากนะกี้ ที่ทำเพื่อป้าขนาดนี้
แค่นี้มันก็เล็กน้อยอ่ะป้า ถ้าเทียบกับป้าเลี้ยงดูฉันมาจนโตอ่ะ ป้าจ๋า ถ้าฉันทำงานใช้หนี้จนหมดอ่ะ ฉันสัญญานะว่าฉันจะไปทำงานดีๆเงินเดือนดีๆแล้วฉันจะเลี้ยงดูป้าเองนะ <laughs>